สิ่งที่บรรพบุรุษต้องการสื่อสารกับคุณนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เก้าถ้วยค่ะ The Star นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะ บรรพบุรุษของคุณไม่ว่าจะเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านล่วงลับไปแล้วนะ ท่านยังคงใยคอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ และท่านปรารถนาที่จะเห็นคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ เมื่อคุณหาตัวเองเจอ คุณจะมีความสุขจากข้างใน อย่าไปสนใจคำพูดบูลลี่ อย่าไปโฟกัส หรือให้ความสำคัญกับเสียงนกเสียงกาเหล่านั้น ขอให้คุณกลับมารักและดูแลตัวเอง เติมเต็มความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และบุญที่คุณกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ยท่านได้รับนะคะ วันนี้ท่านมาส่งข้อความให้คุณทราบว่าท่านได้รับบุญที่คุณส่งถึงท่านนะคะ และตัวคุณเป็นคนที่มี sixth sense นะคะ จากไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็ราชินีไม้เท้าแมวจะเป็นตัวแทนของการสื่อจิตวิญญาณนะ เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่คุณมีอันตรายหรือคุณประสบปัญหาอุปสรรคใด ขอให้คุณระลึกถึงท่านจะทำให้คุณไม่ดำดิ่ง ไม่จมปลักกับปัญหา หรือกองทุกข์นั้นนานนะคะ